สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ I am เอกนะครับจาก GWM PTC PATTANI นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูเจ้า HAVAL JOLION คันนี้นะครับ ว่าภายในของเขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ มาเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในรถของเจ้า HAVAL JOLION กันแล้วนะครับ เรามาดูความสวยของภายในรถคันนี้นะครับ เขาจะตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับ ตัดด้วยสีดำขาวนะครับ จึงจะทำให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยที่มาพร้อมกับ multifunction นะครับ มีเราสามารถสั่งการทุกอย่างได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แม้กระทั่งการสั่งการด้วยเสียงนะครับ เราเพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับ หรือว่าเราจะกด Cruise Control นะครับ ที่ล็อกความเร็วของตัวรถ เราก็สามารถทำได้จากพวงมาลัยนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนของเบาะที่นั่งฝั่งคนขับนะครับ นอกจากเราจะมีเบาะเก้าอี้ไฟฟ้าที่สามารถปรับเลื่อนได้อัตโนมัติด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับ เรายังมีนะครับเบาะความสามารถพิเศษของเขาก็คือ สามารถเปิดไล่แอร์นะครับ จากเบาะได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เรากดเข้ามากดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดเพื่อให้แอร์ระบายจากเบาะที่นั่งของเราได้เลยนะครับ เราก็มาอยู่ที่เบาะนั่งหลังคนขับนะครับ ซึ่งความพิเศษของเขาก็คือนะครับ จะมีแอร์แยกออกมาต่างหากนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ยังมีจุดชาร์จนะครับ USB 2 จุดให้มาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ HAVAL JOLION คันนี้นะครับ ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับจุด 3 จุดเด่น ของ HAVAL JOLION ของเรานะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างในภายในนะครับ ท้ายนี้นะครับผม I am เอกนะครับ ก็จะฝากโชว์รูมของเรา GWM PTC PATTANI นะครับ ฝากเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมรถหรือเข้ามาทดลองขับมี I am หลาย ๆ ท่านนะครับ คอยให้บริการอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ